สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางบุญยงปิตาทโน บ้านเลขที่ สิบเก้า ตำบลสันป่าตอง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม ดิฉันเป็นประธานกลุ่มทอผ้าไหมบ้านปะขาว จุดเด่นของเราก็คือจะมีลายปลาค่ะ ลายปลาประจำกลุ่ม ลายของเอ่อประจำอำเภอคือขอขจร ถ้าประจำจังหวัดก็สร้อยดอกหมาก วัตถุดิบคือเราเลี้ยงเอง ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเอง ทอเองค่ะ ทางกลุ่มของเรานี่สามารถทำได้หลายอย่างค่ะ ลายหมี่ของเราแต่ละลายนี่ถ้าลูกค้าเขาสั่งมา ทางกลุ่มให้ลายนี้นะ ลายเอ่อขอขจร สร้อยดอกหมาก หรือว่าหมีลูกแก้ว แล้วก็ดาวล้อมเดือน กลุ่มของเรานี่สามารถทำได้ทุกอย่างค่ะ ผ้า ผ้าของเราก็มีที่เราผลิตได้นะคะ แล้วก็มีผ้าไหมมัดหมี่ลายพื้น และผ้าสลง และผ้าขาวม้า ผ้าไหม ก็ทำได้ทุกอย่างค่ะ ผ้าคลุมไหล่เราก็ทำได้ค่ะ ใช่ค่ะ ผ้าไหมของเรานี่ใช้สบายค่ะ คุณภาพของไหมเราเนี่ย ไหมที่เลี้ยงเองทอเองแล้วมันจะนุ่ม ใส่ไปนานๆมันจะ นุ่มเหมือนกับอะไรล่ะ เช็ดเหงื่อซับเหงื่อได้สบายเลยค่ะ ค่ะ ผ้าไหมของกลุ่มเราได้รับก็คือปีห้าเกตคือผ้าไหมพื้นเรียบค่ะ ห้าดาว ค้าของเรานี่ส่วนมากมันจะเป็นข้าราชการแล้วก็ค่อนข้างจะมีอายุหน่อยค่ะ การเอ่อการสินค้าทางอนาคตเนาะ ก็พวกแม่บอกว่าจะเอ่อเพิ่มศักยภาพตัวเองเนี่ยทางกลุ่มของเราเนี่ยก็อยากให้ดีดีขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้ามีลูกค้าเข้ามาเยอะเราก็ไม่หยุดทำหรอกค่ะ ก็ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้แหละ